สวัสดีวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านไปส่องกราฟหุ้นที่มี Volume Alert ทั้งที่เป็น Volume Alert ในเชิงบวกและเชิงลบนะครับ มีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจ พอจะเอาไปเล่นเทรดเก็งกำไรได้ในสัปดาห์หน้า เราไปเริ่มต้นกันที่หุ้นดี Dental Corporation หุ้นดีก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับทันตกรรมนะครับ หุ้นอยู่ในขาลงมานาน ปัจจุบันลงมาปรับตัวต่ำที่สุด อยู่ที่แนวรับบริเวณ หนึ่งบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ หุ้นดีมีโอกาสกลับตัวขึ้น ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นมาจากฐานราคา สอง บาท สวิงขึ้นไปสูงสุดที่ สองบาทเก้าสิบ สตางค์ มองภาพแล้วน่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้แล้วนะครับ กรอบราคาของหุ้น Dental Corporation กรอบด้านบนอยู่ที่ สองบาทเก้าสิบ สตางค์ กรอบด้านล่างอยู่บริเวณ สอง บาท กราฟหุ้นทำทรงยกไฮยกโลขึ้นไป เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา หุ้นลงมาพักตัวอยู่ที่ สองบาทห้าสิบ สตางค์ จากนั้นในช่วงวันพุธพฤหัสและวันศุกร์ หุ้นมีแรงซื้อเข้ามา สาม วันซ้อน ปัจจุบันหุ้นยืนราคาที่ สองบาทหกสิบสี่ สตางค์ ยืนอยู่เหนือแนวรับแนวต้าน บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน แถวแถวราคา สองบาทหกสิบสอง สตางค์ การเล่นเทรดเก็งกำไร ใช้แนวรับ สองบาทห้าสิบ สตางค์ เป็นจุด stop loss ถ้าร่วงต่ำลงมามากกว่านี้ ภาพกราฟก็จะดูไม่สวยนะครับ มารอรับแนวรับด้านล่าง Buy on Dip ที่ สองบาทยี่สิบแปด สตางค์ แต่ดูทรงแล้วหุ้นดีน่าจะไปต่อ โดยมีแนวต้านแรกอยู่ที่ สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ และแนวต้าน swing high ที่ สองบาทเก้าสิบ สตางค์ ก่อนจะไปถึง สองบาทเก้าสิบ สตางค์ ก็จะมีแนวต้านย่อยๆ อยู่บริเวณ สองบาทแปดสิบ สตางค์นะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้นราช ราชกรุ๊ป หุ้นราชนี่ก็เพิ่งจะส่องกราฟหุ้นไปเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้ว หุ้นยังคงเดินหน้าไปต่อนะครับ เมื่อวันศุกร์มีแรงซื้อเข้ามา เบรกแนวต้าน ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ขึ้นไปได้ แต่ก็ลงมาพักตัวอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาท เทรดเก็งกำไรก็มีแนวต้านถัดไปอยู่บริเวณ สามสิบ บาท ซึ่งก็เป็นแนวต้าน Take Profit นะครับ ส่วนแนวรับไม่ควรจะหลุด ยี่สิบแปด บาทลงมา ถ้าหลุดก็มารับด้านล่าง โดยมีแนวรับ Buy on Dip อยู่บริเวณ ยี่สิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ ถ้าหลุดแนวรับนี้ลงมาภาพจะไม่สวย มีแนวรับถัดลงมาอีกทีหนึ่งอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ ถ้าหลุดตรงนี้มารับอีกทีหนึ่งบริเวณ ยี่สิบสี่ บาท ถ้าหลุด ยี่สิบสี่ บาทจะกลับเป็นขาลง มารับอีกครั้งบริเวณ ยี่สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น JAS Jasmine International หุ้น JAS อยู่ในขาลงนะครับ กรอบราคาของหุ้น JAS กรอบด้านบนอยู่ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ กรอบด้านล่างก็อยู่บริเวณ หนึ่งบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหุ้น JAS ลงมา ทดสอบแนวรับบริเวณหนึ่งบาทสามสิบเอ็ดสตางค์แต่ก็มีแรงซื้อกลับคืนขึ้นไปนะครับสามารถเบรกแนวต้านหนึ่งบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์ขึ้นไปได้แต่ก็มีแรงขายลงมาพักตัวที่หนึ่งบาทสามสิบแปดสตางค์สถานการณ์ดูยังไม่ค่อยดีนะครับถ้าจะเทรดเก็งกำไรใช้แนวรับหนึ่งบาทสามสิบเอ็ดสตางค์เป็นจุด stop loss ถ้าร่วงลงมาก็มารับที่แนวรับ buy on dip หนึ่งบาทยี่สิบเอ็ดสตางค์ถ้าหลุดตรงนี้จะกลับเป็นขาลงทันทีแล้วก็ stop loss อย่างไม่มีเงื่อนไขเทรดเก็งกำไรในสัปดาห์หน้าแนวต้านแรกอยู่ที่หนึ่งบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์แนวต้านถัดไป Take Profit ที่หนึ่งบาทสี่สิบแปดสตางค์ถ้ายังผ่านไปได้แนวต้านถัดไปอยู่บริเวณหนึ่งบาทหกสิบสตางค์และแนวต้าน swing high เดิมที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เราโฟกัสที่แนวรับนะครับ Stop Loss ที่หนึ่งบาทสามสิบเอ็ดสตางค์หุ้นตัวถัดไปหุ้น Advice Advice กลับเป็นขาขึ้นตั้งแต่ช่วงภาษีทรัมป์รอบแรกซึ่งลงมาปรับฐานต่ำที่สุดอยู่ที่ราคาสามบาทเก้าสิบสองสตางค์จากนั้นก็กลับตัวยก high ยก low ขึ้นไปสวิงขึ้นไปทำ high สูงสุดที่หกบาทสามสิบสตางค์จากนั้นก็ถูกเทขายลงมาตลอดทางเมื่อสองสัปดาห์ก่อนหลุดแนวรับสี่บาทเก้าสิบสี่สตางค์ลงมาต่ำสุดที่สี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์แต่ว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาหุ้นดีดตัวเด้งขึ้นโดยเฉพาะเมื่อวันศุกร์หุ้นมีแรงซื้อนะครับสามารถเบรกแนวต้านซึ่งเป็นแนวรับเดิมบริเวณสี่บาทเก้าสิบสี่สตางค์ขึ้นไปสูงสุดที่ห้าบาทสิบห้าสตางค์แต่ก็มีแรงขายกดทับลงมาเยอะลงมาปิดที่ราคาสี่บาทแปดสิบแปดสตางค์ถ้าจะเล่นเทรดเก็งกำไรใช้แนวรับสี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์เป็นจุด stop loss นะครับถ้าหล่นตุบลงมามารับอีกทีหนึ่งบริเวณสี่บาทสี่สิบสตางค์ปัจจุบันแนวรับแนวต้านที่สำคัญอยู่ที่สี่บาทเก้าสิบสี่สตางค์ถ้าผ่านแนวรับแนวต้านนี้ขึ้นไปได้แนวต้าน Take Profit อีกรอบหนึ่งก็อยู่ที่ห้าบาทสิบห้าสตางค์ถ้ายังผ่านขึ้นไปได้แนวต้านถัดไปอยู่ที่ห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์และแนวต้านบริเวณห้าบาทสี่สิบสตางค์ส่วนแนวต้าน swing high เดิมยังอยู่ไกลนะครับเราโฟกัสที่กรอบราคาแคบๆในกรอบราคาระหว่างสี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์ถึงกรอบราคาห้าบาทสิบห้าสตางค์ถ้าหลุดกรอบราคาด้านล่างก็ stop loss ถ้าถึงกรอบราคาด้านบนก็ take profit หุ้นตัวถัดไปหุ้น CENTEL Central Plaza Hotel CENTEL ก็เข้าไปส่องกราฟเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาหุ้นยังไปต่อได้นะครับแนวต้านในสัปดาห์ต่อไปอยู่บริเวณสามสิบสี่บาท และ สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ส่วนแนวรับใช้ราคา สามสิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เป็นจุด stop loss ยังคงใช้แผนเดิมจากเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาหุ้นตัวถัดไปหุ้นมิ้นท์หุ้นมิ้นท์นี่อาการไม่ดีเมื่อวันพฤหัสบดีหลังจากหลุดแนวรับ ยี่สิบสองบาทยี่สิบสตางค์ก็ยังหลุดแนวรับ ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์เบรก ห้าสิบสอง week low ลงมาต่ำสุดที่ ยี่สิบ บาท แปดสิบ สตางค์ ใครถือหุ้นมิ้นไว้ก็คง stop loss ออกไปหมดแล้ว แต่ว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา หุ้นกลับมามีแรงซื้อนะครับ ปัจจุบันยืนราคาที่ ยี่สิบสอง บาท เทรดเก็งกำไรโฟกัสที่แนวรับ ยี่สิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบ สตางค์ ถ้าหลุดตรงนี้ต้อง stop loss แล้วก็ลงมารอบริเวณ ยี่สิบ บาท แปดสิบ สตางค์ แต่ถ้าหุ้นยังไปต่อได้ แนวรับเดิมบริเวณ ยี่สิบสอง บาท ยี่สิบ สตางค์ ก็จะเป็นแนวต้านในสัปดาห์นี้ และถ้าผ่าน ยี่สิบสอง บาท ยี่สิบ สตางค์ขึ้นไปได้ แนวต้าน Take Profit จะอยู่บริเวณ ยี่สิบสาม บาท ถึง ยี่สิบสาม บาท สิบ สตางค์ ถ้าผ่านกลับขึ้นไปจะมีแนวต้านสำคัญ อยู่บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน ที่ราคา ยี่สิบสี่ บาท เจ็ดสิบ สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น M เอ็ม เค Restaurant หุ้น เอ็ม เค Restaurant Group ขึ้นไปทำจุดสูงสุด บริเวณ สามสิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ขึ้นไป test แนวต้านนี้ สอง ครั้ง ไม่สามารถผ่านไปได้ จากนั้นก็ถอยลงมา หลุดแนวรับสำคัญบริเวณ สามสิบสอง บาท เมื่อวันศุกร์ร่วงลงมาถึง สามสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ แต่ก็ยังยืนเหนือแนวรับบริเวณ สามสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ลงไปก็จะดูไม่ดี มาซื้อ Buy on Dip บริเวณ ยี่สิบแปด บาท ถ้าจะเทรดเก็งกำไรก็ดูที่หน้างานนะครับ ดูว่าหุ้นจะลงมาหรือจะดีดขึ้น เมื่อมีสัญญาณซื้อก็ค่อยเข้าซื้อนะครับ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อน แต่ถ้าหลุด ยี่สิบแปด บาทลงมาภาพจะไม่สวย มีแนวรับอีกจุดหนึ่งบริเวณ ยี่สิบหก บาท และแนวรับบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน บริเวณ ยี่สิบห้า บาท หุ้นตัวถัดไปหุ้น เค ซี อี เค ซี อี Electronics หุ้นในกลุ่ม Electronics เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ร่วงมาแทบจะทุกตัวเลยนะครับ เค ซี อี เมื่อวันศุกร์ร่วงลงมายืนที่ ยี่สิบสี่ บาท หกสิบ สตางค์ ยืนเหนือแนวรับ ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบ สตางค์นะครับ ถ้าหลุดแนวรับนี้ลงมาก็จะดูไม่สวย ลงมารอซื้อ Buy on Dip บริเวณ ยี่สิบสอง บาท ยี่สิบ สตางค์ ถ้าหลุดแนวรับนี้ ภาพกราฟจะกลับมาเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่ง เทรดเก็งกำไรถ้าหุ้น เค ซี อี ยังไม่หลุด ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบ สตางค์ ก็อาจจะมีเด้งขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ ยี่สิบหก บาท และ ยี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ แต่ถ้ามีแรงซื้อก็อาจจะไปทดสอบแนวต้าน swing high เดิมที่ ยี่สิบแปด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ตอนนี้โฟกัสที่แนวรับบริเวณ ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบ สตางค์นะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น F-Smart For Smart Service F-Smart นี่กลับเป็นขาลงชัดเจนเลยนะครับ เมื่อวันพุธก็หลุดแนวรับสำคัญ บริเวณ เจ็ด บาท สิบห้า สตางค์ ลงมาต่ำสุดที่ หก บาท เก้าสิบ สตางค์ วันพฤหัสมีแรงดีดขึ้น แต่ในวันศุกร์ก็ถูกเทขายลงมาอีก ปัจจุบันหุ้นยืนอยู่ที่ เจ็ด บาท ห้า สตางค์ เทรดเก็งกำไรก็โฟกัสกรอบแคบๆ อย่าหลุด หก บาท เก้าสิบ สตางค์ลงมา โดยมีแนวรับแนวต้านที่สำคัญ บริเวณ เจ็ดบาทสิบห้า สตางค์ ถ้ากลับขึ้นไปยืนเหนือแนวต้านนี้ได้ ก็จะมีแนวต้าน Take Profit อยู่บริเวณ เจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ และแนวต้านเหนือขึ้นไปบริเวณราคา แปด บาท ในทางกลับกันถ้าหลุด หกบาทเก้าสิบ สตางค์ อาจจะร่วงลงมายาวเลยนะครับ มีแนวรับ Buy on Dip บริเวณราคา หก บาท หุ้นตัวถัดไป GPSC Global Power Synergy GPSC กลับเป็นขาลง หลังจากขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ สี่สิบสาม บาทแล้วผ่านไปไม่ได้ เมื่อวันพฤหัสหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ สามสิบเก้า บาท และวันศุกร์ก็หลุดแนวรับสำคัญบริเวณ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ ลงมาที่ สามสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ เทรดเก็งกำไรก็มีแนวรับบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน อยู่ที่ราคา สามสิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ถ้ายังร่วงลงมา ลงมารอซื้อ Buy on Dip บริเวณ สามสิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ ถ้าหลุดแนวรับนี้ลงมาก็ภาพไม่สวยจะกลับเป็นขาลงทันที แต่ถ้าหุ้นมีแรงซื้อยืนเหนือ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ขึ้นไป ก็จะมีแนว Take Profit อยู่บริเวณราคา สามสิบเก้า บาท หุ้นตัวถัดไปหุ้น JTS Jasmine Technology Solution JTS นี่กลับเป็นขาลงชัดเจนแล้วนะครับ ในช่วงเดือนตุลาคมก็ยังทำราคาลูกผีลูกคนอยู่ จะหลุดราคา ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ไซด์เวย์อยู่บริเวณราคานี้ แล้วก็ไม่สามารถดีดขึ้นไปได้ ถัดมาก็จะหลุดแนวรับ ยี่สิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงสวิงอยู่ จนในที่สุดเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมา หุ้น JTS หลุดแนวรับสำคัญ ยี่สิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์ คราวนี้ลงมาชัดเจน ลงมาปรับฐานบริเวณราคา ยี่สิบห้า บาท ดูแล้วก็ยังยืนราคาไม่อยู่ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาร่วงลงมาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาท ภาพกราฟไม่สวยแล้วนะครับ ช่วงนี้อย่าเพิ่งเข้าไปรับ หุ้น JTS ทำราคาต่ำสุดในช่วงภาษีทรัมป์อยู่บริเวณราคา ยี่สิบสองบาทยี่สิบ สตางค์ ถ้าหลุดแนวรับนี้จะเป็นการเบรก ห้าสิบสอง week low ลงไปทำราคา new low รอดูนะครับ ถ้าร่วงลงมาถึง ยี่สิบสองบาทยี่สิบ สตางค์ จะมีเด้งหรือเปล่า แต่ถ้ามีเด้งก็ต้องระวังนะครับ อาจจะกลายเป็นเด้งเพื่อลงต่อก็เป็นได้ ต้องดูหน้างานอย่างเดียว มีสัญญาณซื้อก็ค่อยเข้าไปซื้อนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเข้าไปส่องกราฟหุ้นที่มี Volume Alert ทั้งในเชิงบวกและเชิงลบ แล้วเจอกันเมื่อตลาดเปิดในสัปดาห์ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ